จุ่มเดียวค่ะได้ประมาณห้าหน่อ ได้เยอะมากเลย สวัสดีนะค่ะมื้อนี้กับสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้พากันออกมาทุ่งนาค่ะมานาพี่เอ็ม หน่อไม้ออกหลายหลายว่าซั่นค่ะก็เลยพากันว่าสิมาสับหน่อไม้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันข้างในเลยค่ะเพราะว่ามันออกมาแบบ แตกกอหลายๆก็เลยสิพากันมาสับอุปกรณ์ เสียม พร้อมค่ะ โอ้อันนี้สามหน่อเลยค่ะนี่ นี่ค่ะหน่อไม้อันนี้หน่อไม้อัน หน่อไม้ฮวก
ไม่รู้แม่น
หน่อไม้ฮวกเอาก็เอาไปแกงได้คือกันหมกกระแซบค่ะนี่
แม่น
เอาอ่อนๆเลย หักเอาก็ได้บ่ต้องใส่เสียมสับ
หักเขาก็ได้ครับหัก
โอ้มันได้ต่ออ่อนเลยเนี่ยเอ็มเนาะ
เออ
อันมานาลุงเอ็มค่ะเนี่ยมึงดูล่ะหน่อไม้มีแต่หน่องามๆ
ถือมีดน้ำแน่น่ะมีดน่ะ ว่าอันที่เจ้าที่ไปเสียบไปตัด นอนอยู่
โอ้หักเอาก็ได้เอ็ม
เออหักเอา
เนี่ยอันนี้กำลังต้มกินกับแก้วแซ่บด้วยค่ะขนาดซ้ำนี่นะ งามงาม
เจ็บนอนมันห้อยกระหลอก
เดี๋ยวเลาะหาเบิ้งทั้งนี้
แต่เจ้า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 จะได้เตรียมซับเอาเนี่ยนอนทำไมเพิ่งเอา
ใส่อยู่กลางกอพี่ก็มีแล้วพี่
เนี่ย หักก็ไม่มันได้ยินเสียงนะถ้าเขาจะบอกโซเชียล
มีบ่ทั้งพุ่นน่ะ
ที่นอนเดี๋ยวนี้สิ
งองามๆมันอันถือฝนมันกำลังเริ่มออกมันบ่ลุงเอ็มพี่
ครับแม่
นอกำลังงามแล้วค่ะแบบนี้เนาะแกงก็แซ่บแล้วก็
ใบยาสูบครับใบยาสูบของตาบุญ
ต้มกินกับน้ำพริก
เนี่ยกะปิกะปิครับแม่ถูกต้อง
โอ้โหน้ำพริกกะปิ โอ้โห
เจ้าเจ้าจะเอาอัน
อันนี้มันไงแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นลำไผ่ กำลังงามกำลังงาม โอ้เป็นตะอ้อนดีนะลุงเอ็ม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกอทั้งพุ่นค่ะเพราะว่าลุงเอ็มเนี่ยแล้วปลูกเลาะไปเลย
เดี๋ยวเลาะไปเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะ
เลาะห่วยไปเลยค่ะ โหสามสี่หน่อเลยอะทั้งเนี้ย บ่ต้องใส่เสียมสับยากเลย กำลังงาม นี่ค่ะไปแป๊บเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนทั้งนี้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็แบบว่า ถ้าเป็นหน่อไม้ลักษณะแบบเนี้ยค่ะ แบบ ต้มแล้วก็ กินกับส้มตำนี่ สุดยอดเลยถ้าผู้ใดมักเผ็ดนี่เอาจัดไป ต้มให้มันจืดจักหน้อย
เนี่ยต้มอันพวกเราต้มเราเอานะ
เดี๋ยวที่จัดเมนูแซ่บๆให้สู้กินค่ะ
เนี่ยเนี่ย มาสับจ้ะ นะ มาสับเร็ว
อันนี้หน่อไม้นาลุงเอ็มค่ะ ไม่ต้องขึ้นภูยากเลยว่ามันเป็น เป็นสิบสิบกอเลย
มีแต่หน่อไม้ผูครับเนี่ย
ฮะ
หน่อไม้ผูในแถวเนี่ย
หน่อไม้ภูเจ้ามาปลูกไว้เป็นบ่
แม่นสั่งมาล้าง
อ๋อ
คุณพาไปเอาหน้าไปเอาสักแถวนี้
นั่นน่ะน้อยน้อยๆนั่นนะ
นอนเลยเห็นบ่ลาเห็นบ่เลย้
โอ
อ่ะเขามา
ลุงเอ็มลุงเอ็มค่ะอันนี้จะเป็นไฟหวกเนาะอันนี้จะเป็น
ไฟบ้าน
ไฟบ้านคุณน่ะ
เออไทยบ้าน น้องนางดิน
อัน มันโพแล้วอันเนี้ยมันโพแล้ว
มันเป็นนางดินมันโพแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดินเดี๋ยวให้เขาไปก้นดินออกนะครับ
เดี๋ยวพ่นพ่นนางดิน
นี่
สับสับ สับดีๆสับทั้งเที่ย
นี่
เอาย่างลงไปพุ่นจะสับทั้งนี้ สับทั้งที่มาเบิ้งทั้งโค้งมัน
โอ้อันนี้มันจะนอใหญ่เนาะ ฝากตั้งไหน
เออสับมาทั้งที่แล้วคุณ
โอ้
อืม ครับดีๆได้อยู่
ใส่แห้งสับพอสมควรอยู่ได้นี่เพราะมันหน่อใหญ่
อันน้องไม้นี่ละเขาปอกอยากออกกับปานปานนี่คือเขาปานบัก
อันเนาะนอที่เสียค่ะ
บักกอน เป็นปานแผ่น
นอมันใหญ่เนาะมันจะแข็งกว่านอไผ่หวกตะกี้นี่เขาต้องใส่เสียมสับก็คือต้องสับประมาณโคนหม่องอ่อนๆ
เนี่ย สีท้า สีท้ากับเป็นน้องนาง ไอ้ท้าอยู่ไว้สนิงเด้อ
นี่
ทำไมถึงแค่ หนังสวรรค์บ้านนา
เพราะมันนอใหญ่นออ้วน
สาวอีสานบ้านทุ่งครับไทยทำสับน้องใหม่ในสวรรค์บ้านนาครับ
นี่ค่ะ นอบอกใหญ่อันนี้เอาไปแกงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้
เกือบตกน้ำ
ใครใครอยู่คนหมดตกนะ
ระวัง อย่าแต่คนจริงคุณลูก นั่งหัวเลย
อันนี้เนาะ แกงอัน แกงไส้อันผักขา
เออต้มก็ได้คุณต้มก็ได้ครับ
โอ้ย ผักกันตรงไหมบ่นี่
ผักกันตรงกันอยู่บ้านได้ถามเขาเนี้ยนั่นนะเอาไปปลูกคนบ้านพุ่นนะไม่ต้องไปเก็บใส่ยาก
ตะกี้เขาพากันสับหน่อไม้ไผ่บ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเขาสิพากันไปสับกอพูนจะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง พุ่นน่ะ ลุงเอ็มนี่ว่าธรรมดาได้นี่ปลูกไว้หลาย
ครับไปได้มากครับ ปลูกต้นไม้ที่ ได้เลยนะ
มาหอดกอหน่อไม้ไผ่เลี้ยงแล้วค่ะมาปั๊บเจอแล้วอยู่พุ่นค่ะ นั่น หน่อไม้ไผ่เลี้ยง เดี๋ยวเขาสิเข้าไปเบิ่งทางนี้ นี่ค่ะ บ่ต้องสับยาก อันนี้น้อน้อย นี่อีกหน่อหนึ่ง โอ้ สองเด้อค่ะ โอ้โหค่ะ
เอาไปเฮ็ดเป็นฝรั่งแห้งดีเอาไปฟัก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 เอาไปคั่นกับห้ำใส่ถ้วยใส่กับหัวเป็นฝรั่งเลยนะ เที่ยเดี๋ยวทำได้บ่
ป้าหนองงามๆนี่ค่ะ กำลังแซ่บนี่ซ้ำนี่
ทำยาวบ่
ต้ม
อันนี้เอาไปต้มก็ได้นะตัวนั้น
หวาน นี่
เนี่ยน้องใหม่เอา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 ไปเผาหมก
เออเอาไปเผาหมกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงจังซี้มันจังสิแซ่บ
อ่าป้าตอนนี้น้อยไงพูดอ่ะ
เนี่ยนี่แบบนี้เพิ่นจะเอาไปเผาแล้วก็
เอาไปเผาหมกครับขุด
เอาไปเคี่ยนเคี่ยนเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็เอาไปหมกแบบนี้มันสิแซ่บ
แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง อันนี้มันน้อยบ่เอา
ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ตรงหน่อไม้ไผ่บ้านแบบนั้นเพิ่นก็สิเอาไปฝาน ฝานเป็นเปอะเป็นเปอะเอาไปแกงเปอะอาหารมันสิแซ่บกว่ากัน
แม่นแซ่บแม่น
เออเพราะว่าหน่อไม้อันพวกหน่อใหญ่ๆเนี่ยมันสิมีความความเฟื่อนความขม เอาไปต้มแกงแล้วมันก็สิแซ่บเอาไปคั่วก็ได้
บ่ยาวบ่เอา
ใส่ยานางใส่ผักขาผักใบเย็นผักกันตรงเนาะ
ประมาณละ อาแมน
นี่เด้
อันนี้เพิ่นมาดักปลาตัวนี้
สั่นเวลามันสั่นป่ะ
บ่
สั่นป่ะ
เนี่ย
เอาที่ลงไปให้นะเอารถ
อืมนี่ดิ
หลายอยู่ตัวนี้
รุ่นนี้แหละเอาต้ม ไปไป ยัดใส่ถุงคุยเขากับจักบาท
ออกจากป่าหน่อไม้มาแล้วค่ะ
ยุงยุงหอดบ่กัดมันบ่ ถ้าขึ้นผู้ยุงกัดเด้เป็นบ่ครับ
เออแมน
ขึ้นผู้ยิง
อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพุ่นทุ่งไร่ทุ่งนา
ยุงหลาย
เอ้า
อ๋อ
หน่อไม้สดๆจากกอ
หลายหลาย
ลายเติบเลยนะฮะ
ทงทงน้าไอ้หลายอยู่บางทีแล้ว
โอ้
หลายอยู่
นี่ออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวออกมาให้ชมเดี๋ยวออกมาให้ชมค่ะลักษณะความแตกต่างของไผ่ อันนี้เป็นเป็นไผ่ นี่ไผ่เลี้ยง
ไอเดียว
หน่อไม้ไผ่เลี้ยง
โอ้อันนี้มันไล่ไล่กระตั้งกันบ่
ไล่ตั้งกันครับ
ไม้ต่างกัน
อันนี้
อันนี้เป็น ไม้ไผ่บ้าน
บ้าน แม่รู้เบิ่งเอาผู้ใดหูยักอะ
ฮะอ่า
นี่
อะไรนะ
อันนี้จะเป็น
หน่อไม้ผู้
หน่อไม้ภู หน่อไม้ฮวก หน่อไม้รวก อันนี้ต้มแซ่บนะมันเนี่ยฮะ
นี่ก็ต้มแซ่บอยู่ แต่ว่าถ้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 าต้มแซ่บก็หน่อไม้ซุ้มพวกนี้อีกคือหน่อไม้อันนี้
เอาหน่อไม้อันไหน
นี่ เนาะว่าเนาะเนาะ
อู
เนี่ย
้
หน่อไม้นะเข้าใจป่ะนะ
เข้ามาเข้าเดียวดินี่
มันซื้อไว้หยัง
อันนี้หน่อไม้อหย่างวะหน่อไม้ขายดิเฮ้ยนะ
ใช่
บ่ยาวสิ
เนาะมันต้องให้อื่น
อันนี้หน่อไม้นะคะที่เขามาหักอยู่นะลุงเอ็มผลผลออกมาแล้วเนี่ยได้หลายเติบเลยนี่ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ฮวก ความแตกต่างค่ะหน่อไม้แต่ละพันธุ์มันก็มันมีความแตกต่างกันอยู่ อันนี้หน่อไม้ฮวก อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยง อันนั้นหน่อไม้ไผ่บ้าน ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะ เอาไปต้มกินกับน้ำพริกกับมันสิแซ่บแบบนั้นคือเหมาะสำหรับการแกง นี่คือผลงานของเฮาเช้านี่มาหักหน่อไม้นาลุงเอ็มค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะ
แบบนี้
กับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้พามาหักหน่อไม้นาลุงเอ็มค่ะ
ไว้สมกไว้แบบหมก